ศิตาแฟนเก่าของกัน นภัทรอินใจเอื้อค่ะทำความรู้จักศิตาชูจากประเด็นข่าวเมาส์มอยเพจเจ๊มอย108เล่าว่าเมื่อคนเราแยกทางกันแล้วการ move on ไวเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกับอดีตคู่รักคู่หนึ่งขณะที่ฝ่ายหญิงตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยมีหนุ่มใหม่มาจีบไม่หยุดและดูเหมือนว่าชีจะ move on ไม่รอแล้วนะหลังจากที่ชีเปิดใจก็ตะลอนทัวร์กับแก๊งบอยแบนด์คาดว่าน่าจะคบกันกับหนุ่มในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละแต่ฝ่ายพระเอกเองก็ไม่น้อยหน้าติ่งสงสัยว่าน่าจะกลับไปหาแฟนเก่าในอดีตกับล่าสุดแฟนคลับสงสัยทั้งคู่เนี่ยไปล้านลาทะเลด้วยกันเพราะว่าพระเอกเนี่ยลง story ฝ่ายน้องเองก็ลง IG ในเวลาถัดมาเป็นภาพเดียวกันสถานที่เดียวกันแค่ไม่ได้ถ่ายภาพด้วยกันแค่นั้นละค่ะแค่นั้นดูน่าจะ save ตัวเองเพราะคงกลัวว่าคงจะมีคนรู้ว่ามี something อะไรสักอย่างละมั้งคะแม่เรียกได้ว่างานนี้จะมีอะไรมากไปกว่าที่เรารู้หรือไม่ก็คงต้องรอชมเลยละค่ะบอกได้เลยนะคะว่าแฟนเก่าของหนุ่มกัน นภัทรคนนี้เนี่ยเป็นถึงสาวสวยเรียนเก่งดีกรีจบเมืองนอกประเทศออสเตรเลียมีผลงานละครเวทีเรื่องหยุดพบคนขับรถไดเวอร์และยังมีผลงานละครเรื่อง My Hero วีรบุรุษสุดที่รักนอกจากนี้เองยังได้เปิดแบรนด์ของส่วนตัวเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ใช้ชื่อว่า BCHU Runway โดย Instagram นั้นเธอก็มักจะอัปเดตผลงานให้แฟนคลับได้ชมได้ไปอุดหนุนกันอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะหากใครที่รักที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ